มื้อนี้สายกีตาร์ก็บ่ครบเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย ลิสา ร้องเพลงอะไรดีวะ ร้องเพลงอะไรดี
E I E I
A E I O U รถไฟบ๊อบอยู่นี่นั่นไง A E I O U โอ้ย สายขาดลูกชายพี่ทำสายขาดเนี่ยฟาฮัด A E I O U เหรอ
ไม่ใช่
รถไฟบ๊อบอยู่นี่นั่นไง ใช่ไหม
รถไฟคัน E I O E I E I O รถไฟบ๊อบ E I
เอาเอา <laughs> ยายเนมร้องดิ สายกีตาร์มีเหลือสี่สายนะครับ ฝนหลั่งดังว่าน้ำตาเราร่วง เฝ้ารักเฝ้าห่วง ห่วงแผ่นดินถิ่นเกิดกาย ก็ลืมไม่ลง อนงนุ่งสิ้นเสิร์สาย ฝนพรมร่างกาย อาบสรวดทรงน้ำนวลเย้ายวนในตา ฝนหลั่งค่อยๆแงนคอยแต่เนิ่น ยิ่งฟังยิ่งเพลิน ดังเหรียญเงินร่วงหล่นเต็มท้องนา ข้าวรอมือเรียว เกี่ยวดองน้องนางนั้นนา เจ้าเคยสัญญา จะมาหน้าฝน เฝ้าคอยเหมือนคนเป็นไข้ ด่วน บขส. วิ่งไล่เมื่อไรจะจอด น้ำจวนแห้งขอด ข้าวเต็มนา ปลาร้าเต็มไห โบกรถข้างทาง ฝากฝังน้ำคำห่วงใย รับคนเที่ยวใหม่ ช่วยนำพาน้องนางบ้านนามาด้วย เอาโชว์เอวหน่อย เอวหน่อย เอวหน่อย ด่วนบขสวิ่งเลยเมื่อไรจะจอดนะจวนแห่งขอดข้าวเต็มนาปลาร้าเต็มไหโบกรถข้างทาง ฝากฝังน้ำคำห่วงใย รับคนเที่ยวใหม่ ช่วยนำพาน้องนางบ้านนามาด้วย
ทีนี้เอาแบบนี้เด้อจัดรายการแบบนี้นะ
จัดรายการนะครับ
เออจัดรายการแล้วทีนี้คนนี้ต้องเป็นคนพูดบอกว่าสวัสดีค่ะ
เออ เออ
พวกเรา
พูดเป็นไหมเอาพูด
ต้องพูดเป็นภาษาพม่านะ
เอออาจิบกาชุบิกโลตุเยกอใจยา
เออ เออ พบกับ
ยาเสียให้หน่อย
เออ ต้องพูดแบบนี้นะเดี๋ยวคนจะมาติดตามเราไม่ต้องบอกก่อนว่าต้องพูดแบบไหน
โอเค เออ อ่า
เออ
พูดสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแสดงบทเพลงให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะเชิญชมรับฟังกันค่ะ
ต้อง
สวัสดีค่ะ
ภาษาพม่าภาษาพม่า
ไม่ภาษาพม่า กดยัง
กดแล้วกดแล้วมาพูดยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เอาพูดเลย เอาเลยภาษาพม่า จิซูติมบะเลเอกิกราจิกุริยา
พูดเร็วๆ
พูดไม่เป็น
เอาพูดภาษาพม่าบอกภาษาพม่าพูดยังไงนะแล้วก็บอกว่าโปรดรับฟังพวกเราได้นะคะ
อืมสวัสดีค่ะภาษาพม่า
อืม เร็ว
พูด สวัสดีค่ะพูดยังไง
มิงกะลาบา
ๆมิงกะลาบา
มิงกลาบาเอ
เออแล้วก็พูดไปอีก
อได้แล้ว
เออพูดหลาย
เร็วเราจะร้องเพลงพม่าแล้วเนี่ยเอาร้อง
ๆสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราไอสวัสดีค่ะอะไรในนั้น
มิงกะลาบา
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ
รับชมพวกเราได้นะคะ เอาพูดเอา5 4 3 2
Action
มิงกะลาบา
บอกแบบนี้นะ บอกว่าให้พูดแบบนี้
มิงกลาบา
พูดเป็นภาษาพม่าแล้วก็จะร้องเป็นเพลงไทย
มิงกลาบา มิงกลาบา มิงกลาบา
อาลีฟาพูดเป็นหนูไม่พูดเป็น
ฮาริฟาพูดดิฮาริฟา โชว์เลยโชว์เลย โชว์เลยเราไม่ได้มีแต่สะดือนะจะโชว์เนี่ย
มิงกะลาบาวันนี้ เราเต้นวันนี้เราร้องเพลงเพี้ยนเพี้ยนกันห่างโอเคไหม
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่พูดยัง
อ่ะ
พูดแล้ว
วิ่งให้หน่อยนะเดี๋ยว เอาพูดใหม่พูดใหม่ยังไง
กล้องมันแคบไปป่ะ
อ่ะ5 4 3 2 action
มิงกะลาบา มิงกะลาบาเราวันนี้ร้องเพลงกันเราวันนี้ร้องเพลงกันทุกคนเพี้ยนเพี้ยน
เรา วันนี้ร้องเพลงกันภาษาพม่าพูดว่าไง
ไม่รู้
อ้าว
เอา
โอเค
เอาแล้วคนนี้เหรอ เอาพูด เอาคนนี้พูด คนนี้พูด เอาเร็ว
ๆ คนนี้พูดไม่เป็น
เอา မင်္ဂလာပါ ก็พูดไม่เป็นเหรอ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเยเยเน ไอ้ မင်္ဂလာပါ หนูชื่อ พูดว่ายังไง หนูชื่อ
မင်္ဂလာပါ หนูชื่ออาลิฟา
อ้าว ไม่ใช่ภาษาพม่า หนูชื่อ
မင်္ဂလာပါ ไม่รู้
ยังไม่รู้
อาลิฟาพูดเป็น
เดี๋ยวมาแล้ว เครื่องบินก็มาแล้ว
ดูของเราพ่อแม่ฟูมฟัก อยากให้ลูกเป็นผู้เป็นคน ดูของเราพ่อแม่เลี้ยงดู ผู้ใหญ่ยัดเยียดเครียดไว้ไอ้หนู ไปโรงเรียนกระเป๋าใบใหญ่ ไปโรงเรียนจนไหล่เจ้าเอียง ไปโรงเรียนเรียนเพื่อผู้ใหญ่ ไปโรงเรียนจะได้เป็นใหญ่เป็นโต หนูเราออกไปวิ่งเล่น ได้ออกกำลังร่างกายแข็งแรง หนูของเราชอบเล่นน้ำคลอง ดำผุดดำว่ายจับหอยปูปลา ไปโรงเรียนกระเป๋าใบใหญ่ ไปโรงเรียนจนไหล่เจ้าเอียง ไปโรงเรียนเรียนเพื่อผู้ใหญ่ ไปโรงเรียนจะได้เป็น เป็น เรียน เราเรียนในโรงเรียน อยู่ในรั้วคำแข้งหัวโต เรียน มาเต้นหน่อย เราเรียนกันนอกรั้ว เพราะมีความจำเป็นต่อชีวิต เรียน เรียนในโรงเรียน อยู่ในรั้วคำแข้งหัวโต เรียน เราเรี มันนอกรั้ว ก็มีความจำเป็นต่อชีวิต กีตาร์มีสี่สาย อย่างนี้ต้องไปซื้อสายมาเปลี่ยนเนาะ เอา สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้องจากลากันไปก่อน เอาไปสวัสดี ว่าได้ไง
สวัสดีค่ะ วันนี้
จะไม่เลี้ยงวะ ไม่เลี้ยงคนนะ
แนวซาดก็ดูมาว่าเอาไปใช่ไหม ใช่ไหม
ทำอะไรยัง
อยู่ไหนแนวซาดอะ
เออ
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหนแนวซาดผมอะ ไม่ แนวซาด